สวัสดีครับ วันนี้มาดูเพรมน่านะครับ เริ่ม เข้าลวดรอบสองกันแล้วนะครับ นี่ จากตอแล้วก็ได้กิ่งชุดนี้ อันนี้แกะแล้วก็เข้าลวดใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเข้าลวดเสร็จแล้ว พอเขาเริ่มแน่นลวดนะครับ ก็ปล่อยสักพักหนึ่งให้เนื้อเขาเริ่ม เติมขึ้นมาเต็มนะครับ เดี๋ยวกิ่งจะขยายขึ้นอีก เดี๋ยวเข้าลวดใหม่ แบบนี้ครับ กิ่งนี้ลอยเข้าลวดไว้ แล้วก็ปล่อย ให้หลวมๆก่อนให้เขาใหญ่แล้ว เราเข้าลวดกิ่งต่อไปก็ได้ เมื่อวานมีคอมเมนต์ ถาม ทำซากตรงที่ลำต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ ถ่ายมาฝากนะครับ เดี๋ยวทำรอบหน้า เดี๋ยวหาขาตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวถ่ายมาฝาก แบบนี้ครับ ช่วงนี้ แดดเปลี่ยนทิศนะครับ ต้อง ยกไป ตากแดดหน้าบ้านเพิ่ม นี่ครับ ออกมาอาบแดดกันเต็มเลย ส่วนไม้ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ รากยังไม่ค่อย แข็งแรงนะครับ ถ้าเป็นไม้พวกที่เพิ่งเพิ่งขึ้นมาแบบนี้จะ พักฟื้นไว้ ตรงที่แดดรำไรแบบนี้ก่อนนะครับ อย่าง พวกเนี้ยครับ รากฝอยมันยังไม่เดินนะครับ ต้องพักไว้ก่อน เนี่ยครับ แดดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับไม้ที่พักไว้มันจะโดนแดด เช้าแล้วก็นิดๆประมาณนี้ครับ ไม่นานก็จะ ผลิใบนะครับ นี่ครับ อย่างเราอยากได้กิ่งตรงไหนเติมขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ กิ่ง จากเล็กๆแบบเนี้ย พอปล่อยให้ยาวขึ้นไปนะครับ ขนาดเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็เป็นราก บิดจิ๋วๆนะครับ เอา พันกันไว้ตั้งแต่เส้นเท่า ไม้จิ้มฟันได้นะครับ แล้วเราก็ปล่อย นี่ถ้าเราจะทำขนาดอีกเราก็ยังไม่ต้องตัดยอดนะครับ ตรง พอเขายาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงโคนนี้ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะ รัดกันแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนดูในข่าวบอกว่าเมื่อวานจะเข้าหน้าหนาวนะครับ นี่ตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้ยัง ร้อนจัดๆอยู่เลยนะครับ ดูแดด ยังไม่มีวี่แววนะครับ ครับ พวกนี้พอเขา ผลิใบอ่อนแรกๆนะครับ รากอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เราก็ พักไว้ในแดดลำไรสักพักนะครับ รอให้รากฝอยเริ่มเดินค่อยเอาออกแดด ตรงนี้ก็แดดนิดๆแบบเนี้ยกำลังดีนะครับ แต่อย่างพวกนี้นะครับ ไม่ได้ขุดขึ้นมาแต่แค่เอาใบออกมาเข้าลวดอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องพักไว้ในร่มนะครับ ตากแดดต่อได้เลย ตากแดดต่อเขาก็จะ โตต่อเลย พวกนี้เป็นหมากเมเปิลนะครับ ทำทิ้งไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าเพื่อนๆอยากแวะเข้ามาชม มาพูดคุยก็ ลอง นัดกันดูได้นะครับ ถ้าว่างตรงกันก็ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ